แซ่บ นะ ต้มเปื่อยไปจักหน่อย พี่น้องเบิ่งไข่ ไข่ เบิ่งไข่ทั้งมัน มือกะสั่น เอาพุงมันออก ไข่มันแหม เลิศอยู่ แซ่บ จักสิกินตัวใด ตัวนี้ไข่แตกออกเบิด พอแล้วค่ะ พอหอมปากหอมคอนะคะเนาะ ค่อยไปกินต่อหลังไมค์ค่ะ